สวัสดีครับ วันนี้มาปะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 กันครับ ครับ ต่อไปมาผ่อสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับสำหรับภาคเหนือนะครับ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่นะครับก็มีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดว่าได้ 38.6 มิลลิเมตรครับที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับ ครับ ต่อไปมาผ่อลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะครับ โดยมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันนะครับ ลักษณะจี้นะครับก็ทำให้ภาคเหนือยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะครับ ครับ ต่อไปมาผ่อลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้านะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และจังหวัดน่านนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-23 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากอยู่จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ภาคเหนือยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ในระยะนี้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายในการเดินทางผ่านที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277919 นะครับ หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน